สวัสดีค่ะ วันนี้สำนักงานเกษตรอำเภอด่านช้างจะพาไปโรงเรียนวัดกกเต็นเพื่อพบกับยุวเกษตรกรโรงเรียนวัดกกเต็นกัน กับ ep หนึ่ง สร้างความคุ้นเคยกับน้องๆ โดยมีพี่ๆจากสำนักงานเกษตรจังหวัดเข้าร่วมด้วย จะเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ
ไอตีขึ้นมาเดี๋ยว
โอ้ยตี โอ้แดงเลยอ่ะ ลูก เอ้ย เซฟครับ
ชั้นม ที่บ้านทำกิจกรรมเกษตรอะไรไหมคะ ปลูกมันอย่างเดียวผลผลิตรู้ไหม เดี๋ยวแต่ละวันให้อาหารไม่เท่ากันเหรอเหมือนวันนี้ให้บ่อนี้หนึ่งขัน แล้วพรุ่งนี้ให้ขันครึ่ง พี่บิวตอนกินปลากินน้ำ
ไม่ค่อยกินปลาไข่กินไก่
ตอนกินปลากินน้ำ
ไม่ค่อยกินปลาไข่กินไก่
ให้อาหารไก่ไข่ประมาณสิบโมงถึงเที่ยงหรือบ่ายๆก็ได้
ให้กี่มื้อคะ
สอง
สองมื้อวิธีการให้ให้ยังไง ก็คือความหมายของพี่ที่ถามก็คือน้องเดินตักอาหารแล้วใส่รางหรือว่าที่เนี่ยเรามีเทคนิคยังไงในการให้อาหารไก่แล้ว หน้าข้างหน้าข้างหน้าเรา
ข้างหน้าเราข้างหน้า
ไม่ได้กินเลยอ่า
คนเอาใคร
ชื่ออะไรคะ
เตอร์เตอร์ เตอร์ครับ เตอร์ ที เอ อาร์